วิธีหาความสุขแม้ในวันที่มีแต่เรื่องแย่ๆ ตามแนวคิดจากหนังสือเป็นมนุษย์ที่แฮปปี้ในโลกที่มีแต่เรื่องบ้าๆกันค่ะ ในยุคที่สังคมเต็มไปด้วยความกดดันและความท้าทายต่างๆ การดูแลสุขภาพจิตจึงเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้สุขภาพจิตของเราพร้อมรับมือกับอุปสรรคได้ในทุกๆวันค่ะ หนึ่ง ผูกสัมพันธ์ การมีความสัมพันธ์ที่ดีและอบอุ่นกับผู้อื่น เป็นหนึ่งในปัจจัยหลักที่สร้างความสุขและสุขภาพจิตที่ดีได้ค่ะ การมีเพื่อน ครอบครัว หรือคนรักที่เรารู้สึกไว้ใจ เข้าใจ สามารถแบ่งปันประสบการณ์และความสุขด้วยกันได้ จะช่วยให้คุณรู้สึกมีความสุขและปลอดภัย และสามารถช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงให้กับจิตใจได้ค่ะ สอง ทำตัวกระฉับกระเฉงไว้ค่ะ การออกกำลังกายไม่เพียงช่วยให้ร่างกายแข็งแรง ยังมีผลดีต่อสุขภาพจิตด้วยนะคะ การเคลื่อนไหวช่วยให้เลือดสูบฉีดไปทั่วร่างกาย ปล่อยสารเคมีที่ทำให้รู้สึกสุขใจ เช่น เอนโดรฟิน กระตุ้นให้รู้สึกผ่อนคลาย ลดความเครียด และส่งผลให้สมองและจิตใจสดชื่น สาม รู้สึกตัว การมีสติและรู้สึกตัวในปัจจุบัน จะช่วยให้เรามีสมาธิและความสงบ ควบคุมความเครียดได้ดีขึ้น หรือหากิจกรรมที่ช่วยให้ผ่อนคลาย และช่วยให้รู้เนื้อรู้ตัวขึ้น เช่น เล่นโยคะ ทำสมาธิ ก็จะช่วยสร้างสมดุลทางจิตใจได้ค่ะ สี่ การเรียนรู้ การเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ หรือค้นคว้าความรู้ที่สนใจ จะช่วยให้สมองและจิตใจตื่นตัวอยู่เสมอ ไม่เพียงช่วยให้มีความสุข ยังช่วยให้สมองพัฒนาและสร้างความเชื่อมโยงใหม่ๆ ซึ่งดีต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจในระยะยาวเลยล่ะค่ะ ห้า การให้ การช่วยเหลือผู้อื่น ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้รับรู้สึกดี แต่ยังส่งผลดีกลับมาที่ผู้ให้ด้วยค่ะ เป็นการช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ทางสังคม ลดความเครียด และยังช่วยให้ร่างกายและจิตใจของเรามีสุขภาพที่ดีขึ้นอีกด้วยนะคะ วันไหนรู้สึกปริมาณความสุขลดลง ลองทำตามนี้ดูนะคะ จะช่วยให้คุณมีสุขภาพจิตที่เข้มแข็ง และมีความสุขมากขึ้นได้ทุกวันเลยล่ะค่ะ การแพทย์จีนสมัยใหม่ เน้นการรักษาอาการเครียดจากต้นเหตุ เอินเวย์ได้เลือกใช้ยาสมุนไพรจีนสูตรเฉพาะ ซึ่งมีกลไกการออกฤทธิ์สำคัญ ในการปรับสมดุลสารเคมีในสมองที่เกี่ยวข้องกับความเครียด ปรับสมดุลฮอร์โมน ผ่อนคลายความเครียด ช่วยให้ทนต่อความกดดันได้ดี ส่งเสริมให้ตับสมดุลแข็งแรง ซึ่งจะมีผลดีต่อสุขภาพจิตและอารมณ์ความรู้สึก อย่าปล่อยให้ความเครียดเรื้อรังจนคุกคามความสุขและบั่นทอนสุขภาพ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า